เอ้า สูเบิ่งเด้อ เรื่องมันเริ่มจากคืนเดือนมืด บักทองอินทร์ผู้นี้ก็นั่งเฝ้าไฮ่นาอยู่เถียงนาคือเก่า เหลือบไปเห็นแสงไฟประหลาดบนฟ้า บักทองอินทร์ก็ว่า เอ๊ะ แม่นหยังวะนั่น แสงนั่นค่อยๆ เลื่อนลงมาใกล้ๆ เถียงนา บักทองอินทร์ย้านขี้ขึ้นสมอง แต่ก็บ่หนี ยืนขาแข็งก็ย้อนว่าอยากเห็น แล้วยานอวกาศก็จอดปึ้งตรงหน้า บักทองอินทร์ตาเหลือก มนุษย์ต่างดาวตัวเขียวๆ เดินลงมาอย่างกะย่อง บักทองอินทร์ก็เลยถามไปว่า มาเฮ็ดหยังแถวนี้ มนุษย์ต่างดาวตอบเป็นภาษาไทยชัดแจ๋วว่า ข้ามาตามหาปลาร้า บักทองอินทร์งงคัก หาปลาร้า มาไกลป่านนี้มาหากินปลาร้าเนี่ยนะ มนุษย์ต่างดาวพยักหน้า ใช่แล้ว ปลาร้าของพวกเจ้าอร่อยที่สุดในจักรวาล สุดท้ายบักทองอินทร์เลยแบ่งปลาร้าให้มนุษย์ต่างดาวไปหม้อใหญ่ แลกกับเทคโนโลยีล้ำๆ ที่ใช้กำจัดหนอนในนาข้าวได้ บักทองอินทร์เลยเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านไปเลย สรุปแล้วมนุษย์ต่างดาวบุกโลกครั้งนี้บ่ได้มาล่าอาณานิคม แต่มาหากินปลาร้า